เอียงนิดนึงนี่คือมุมกล้องนี่ก็จะเอียงไปด้วยเลยนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะเข้ารูปนั่นแหละที่เราทำไว้อะนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับจะมาทำฐานติดกล้อง Action Camera หรือว่ากล้อง GoPro นั่นเองนะครับผมครับมาดูว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม อย่าเรียกว่าสอนแล้วกันเนาะเรียกว่ามาให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะนะครับผม แต่สำหรับใครที่ไม่อยากทำแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อไอตัว ฐานกล้องที่เป็นตัวรัดคางอะเนาะนะครับผมที่เป็นยางยืดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจที่เป็นสายรัดนะครับที่เป็น มันคล้ายๆเป็นตัว Y ออกมาแบบนี้แล้วก็จะมีฐานตรงนี้นะครับ ซึ่งไอตัวนั้นอ่ะมัน ใน Lazada มัน100 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่เกิน200 บาทรวมส่งนะฮะ แต่ว่าผมไม่ชอบไอตัวนี้ตรงที่ว่ามันเป็นฐานมาปิดตรงคางปลายคางทั้งหมดเพราะว่าต้องใช้ช่องลมตรงนี้นะครับผมเวลาเดินทางเนี่ยบางทีอากาศร้อนๆเนี่ยผมจะเปิดช่องลมตรงนี้นะครับผมเพื่อให้ลมมันผ่านเข้าไปข้างในหมวกได้นะครับให้ข้างในหมวกมันระบายความร้อนได้นะครับหมวกบางตัวก็เปิดตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าจะเป็นช่องลม ที่มันมีอยู่แล้วนะครับผม บางอันก็จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะมันก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับของผมเป็นหมวกอะไร นะครับของผมมันจะเปิดได้แบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบก็คือมันจะมากดยางตรงนี้นะครับผมก็เลยจะทำเป็นฐานแบบนี้นะครับผมเป็นฐานแบบ ใช้ J-hook แบบนี้นะครับเป็นฐานแล้วก็เสียบ J-hook ติดลงมาแปะตรงปลายข้างแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมไม่เอากาว 3M แปะ แล้วก็แปะเข้าไปเลยนะครับซึ่ง หน้าหมวกตรงนี้บริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้านะครับเวลาเราแปะเข้าไปเนี่ยมันทำให้กาว 3M เนี่ยไม่สัมผัสกับผิวหมวกได้ แบบเต็มๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาปั้นให้มันเข้ารูปนะครับให้มันเข้ารูปให้มันแนบสนิทให้ฐานมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้บริเวณหน้ากาวเนี่ยมันสัมผัสกับ ตัวหมวกได้ อย่าง 100% นะครับผมจะได้แน่นนะมาดูนะครับว่า เรา จะมีอะไรบ้างนะครับในการทำแบบนี้นะครับคือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวนี้ถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้กับหมวกใบนั้นๆนะครับเพราะว่าส่วนโค้งส่วนเว้าในหมวกแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบริเวณตรงนี้เนาะบางรุ่นก็แหลมมาอย่างนี้นะครับบางรุ่นก็มีขยักมีเป็นเว้าเป็นโค้งนะครับแล้วแต่ดีไซน์ของเขานะ ไอตัวนี้ผมก็จะทำกับหมวกใบนี้นะครับเป็นหมวก Arai แท้นะครับผมเป็น Arai รุ่นQuantum J นะครับถ้าผมไม่ใช้กับใบนี้ก็สามารถแกะออกแล้วก็ไปใช้กับ รุ่นเดียวกันได้นะครับเพราะว่าฐานมันเหมือนกันนะครับด้านหน้านะ โอเคนะครับผม เริ่มอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือนี่เลย ตัว J-hook นะครับผมที่ติดกับ ขากล้องที่ติดกับตัวกล้องนะครับผม ติดกับกล้อง GoPro แล้วก็ฐานนะครับ ไอฐานกับ J-hook เนี่ยผมสั่งจาก Lazada มานะครับผมนะครับก็จะมีฐาน4ตัวแล้วก็กาว 3M 4 ชิ้นนะครับผมแถมมานะครับมันก็จะมี สองรูปแบบนะครับก็จะมีแบบ โค้งๆให้มันโค้งเข้ากับรูปทรงของหมวกเนาะแล้วก็จะมีหน้าตรงๆเรียบๆแบนๆแบบเนี้ยเผื่อเราจะแปะตรงไหนก็ได้นะครับตรงที่มันเรียบๆเนี่ยแปะได้หมดนะครับ นะครับก็จะมีเป็น2รูปแบบนะครับผมซื้อมาชุดเล็กนะครับมันมีชุดใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับผมมีหลายแบบเลย ลอง search เข้าหาดูกันได้นะครับใน Lazada เนาะ นะครับอย่างแรกก็ต้องมี J-hook นั่นแหละเนาะ โอเคอย่างที่2นะครับที่เราจะเอามาปั้นฐานนะครับก็คือ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียก epoxy แบบดินน้ำมันนะครับผมหรือว่าดินน้ำมัน epoxy อะไรเนี่ยแหละนะครับผม ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับผม ซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับ ล่าสุดเนี่ยราคา157 บาทนะ ไอตัวนี้นะครับเฉพาะตัวนี้นะ เนี่ยนะครับผม แล้วก็สีดำนะครับผมเอาสีอะไรก็ได้นะครับมาเก็บมาไว้พ่นเวลาเราทำเสร็จเพราะว่าไอตัวดินน้ำมันเนี่ยเวลาเราปั้นเสร็จเนี่ยมันจะออกเป็นสีขาวๆขาวๆครีมๆ นะครับผมเนี่ยเอาสีดำมาเก็บหรือว่า เพื่อนๆอยากได้สีเดียวกับหมวกก็หาซื้อมานะครับผมอยากได้สีอะไรก็เอามาพ่นนะครับผม อย่างต่อไป นี่เลย เอาไว้เก็บงานเก็บผิวอีพ็อกซี่ที่เราปั้นแล้วก็ ตัดเข้ารูปอะไรเรียบร้อยนะครับผม นะครับกระดาษทรายนะครับเบอร์ก็แล้วแต่ใครสะดวกใช้แบบไหนนะครับผมใช้320นะ ขัดง่ายดิ เอามาไว้เก็บขัดน้ำได้ขัดหยาบได้ แล้วก็มีดคัตเตอร์ นี่ นะครับผม ก็ มีคัตเตอร์เอามาไว้ทำอะไรนะครับก็เอามาไว้ตัดแต่งนี่แหละนะครับไอตัวอีพ็อกซี่เนี่ยที่มันเกินที่มันเลยมานะครับแล้วก็กระดาษกาว กระดาษกาวมีไว้ทำไมนะครับกระดาษกาวนี่คือผมจะเอามาแปะที่หมวกตัวหมวกก่อนเพราะว่าเพื่อป้องกัน เวลา ตอนเราปั้นแรกๆเนี่ยดินน้ำมันมันจะเหลวนะครับไอตัวอีพ็อกซี่เนี่ยมันจะเหลวเดี๋ยวมันจะติดตามขอบยางขอบอะไรเดี๋ยวมันเช็ดไม่ออกนะครับเดี๋ยวมันเป็นคราบขาว ติดตามหมวกตามอะไรนะครับผม นะฮะถ้าใครไม่เสียดายหมวกก็ไม่ติดก็ได้นะครับอันนี้ความ มันเป็นความชอบส่วนบุคคล <laughs> แล้วแต่ถนัดนะครับผมส่วนผมนี่ ก็ ซื้อมาติดนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆ300กว่าบาทนะครับผมที่จะเอามาทำฐานเนี่ยนะก็อาจจะแพงกว่าไอ้ตัว ไอ้นี่หน่อยนะแต่ก็ มันอยู่ที่ความชอบของเราด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องใช้ตัวนี้ ผมก็เลย เอาตัวนี้มาใช้นะครับ ใช้แบบเป็นการติดถาวรนะอันนี้นะครับผม ถ้าใครไม่อยากทำแบบติดถาวรแบบถอดได้ใส่ได้อะไรแบบนี้เผื่อแบบว่าอยากจะขายหมวกนู่นนี่นั่นนะครับ ซื้อแบบตัวรัดคางก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่พวกเราสะดวกเนาะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนทำเนี่ยผมทำไงบ้างนะครับไป นะครับเพื่อนๆครับ สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับแกะออกมานะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนดินน้ำมันเด็กอะนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับผมซึ่ง ฐานอันนึงเนี่ยเราใช้สักถ้าเราไม่ใช้เยอะเนี่ยเราตัดครึ่งแบ่งครึ่งก็ได้นะครับผม แต่ผมเนี่ยผมจะใช้ทั้งก้อนเลยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้มันแบบยื่นออกมาจากหน้าหมวกสักนิดนึงแล้วก็จะให้มันเหงียนนะครับจะให้มันเหงียนหน้าขึ้นหน่อยเพราะว่าผมอยากได้มุมกล้องที่มันแบบสูงขึ้นมานิดนึงนะครับผม ผมก็จะให้มันเหงียนไว้ดีกว่านะครับผม ก็แกะออกมาได้เลยนะครับ แกะออกมานะครับผมมันจะมีกลิ่นฉุนๆนิดนึงนะครับผมก็ เราเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นขาวๆแบบนี้เราก็ขยำขยำเลยครับ นวดนวดให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมก่อนที่จะปั้นเนาะ นะครับ ปั้นอากาศร้อนๆแบบอย่างเงี้ยมันน่าจะเซ็ตตัวแข็งเร็วพอสมควรนะครับ ก็นวดไปเรื่อยๆครับ นวดไปนวดไป เหมือนเด็กเล่นดินน้ำมันนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยควรใส่ถุงมือนะถุงมือยางนะครับ แต่สำหรับผมนี่ผม ด้านนะครับ ไม่ใช่มือนะหน้า <laughs> นะครับผม พอเรานวดได้ที่แล้วเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวเหมือนดินน้ำมันเลยครับ เห็นไหมครับเห็นไหมใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใส่ถุงมือด้วยนะ นะครับ จะหาระยะให้ดีนะครับตรงนี้เอียงนิดนึงนี่คือมุมกล้องนี่ก็จะเอียงไปด้วยเลยนะครับผม นะครับก็ จัดทรงได้แล้วก็ แปะเลยนะครับผม แปะเข้าไปเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ใครสะดวกเนาะ เสร็จแล้วก็หาจัดทรงดีๆนะครับผม
นะครับเล็ง center ดีๆนะครับไอ้ที่ติดตามยางตามอะไรเอาผ้าเช็ดออกให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะเป็นคราบขาวคราบขาวเลยนะทุกคนขาวแบบน่าเกลียดเลย นะครับที่ผมอยากได้คือผมให้มันเนียนๆแบบนี้ ประมาณนี้เลย นะครับไอ้ที่มันไม่สวยเนี่ยไม่เป็นไรนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปตัดแต่งทีหลังได้นะครับ ให้มันหมาดๆสักนิดนึงแล้วเราก็ไปตัดแต่งได้เลย นะครับเห็นไหม ที่ผมติดกระดาษกาวไว้ก็เพราะแบบนี้แหละ นะครับแล้วก็เอา เกาะขึ้นมาเอาออกมานะครับปั้นให้มันได้ทรงอ่ะปั้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจแหละ ผมก็จะปั้นปั้นปั้นออกไปมันไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับขอแค่อย่าให้มันเอียงจนแบบน่าเกลียดนะครับ
นะครับพอมาคลิปนี้นะครับไมค์มีปัญหานะครับไมค์ไม่ติดนะครับหรือลืมเสียบก็ไม่รู้นะครับผมนะครับอันนี้คือเราปั้นเสร็จแล้วนะครับผมก็คือมันแห้งแล้วนะครับเริ่มเซตตัวแล้ว นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตัดแต่งกันนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับนะไอ้ตรงที่ผมชี้นะครับก็คือ ในส่วนที่มันเลยขึ้นมานะครับเราต้องตัดออกนะครับใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆแซะค่อยๆตัดออกให้มันเรียบนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียบ J-hook ตัวเนี้ยลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันแข็งแล้วเนี่ยมันจะตัดยากนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่ามันจะตัดไม่ได้นะครับมันก็ตัดได้แหละแต่เราตัดออกก่อนนะครับในขณะที่มันยังไม่แข็งตัวมากนะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะพอเวลาเราปั้นเสร็จพอมันเซตตัวแล้วมันก็จะเข้ารูปนะครับเข้ารูปกับส่วนโค้งส่วนเว้าของหมวกเรานะครับ มันจะทำให้หน้ากาว 3M ที่เราจะแปะกับหมวกเนี่ยมันสัมผัสผิวหมวกนะครับ ได้มากขึ้นนะครับก็ทำให้แน่นขึ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ขัดขัดตัดตัดแต่งๆนะครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทรงละ นะครับ อันนี้คือผมตัดได้ทรงแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมครับ ตอนแรกเป็นใหญ่ๆอุ้ย ร่วง เห็นไหมครับร่วงยังไม่แตกเลยนะครับพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งมากเลยนะทุกคนมันจะแข็งโป๊กเลย นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทรงแล้วนะครับคือผมต้องการทรงประมาณนี้นะครับผมใช้คัตเตอร์ตัดแต่งนะครับมันก็ไม่ได้แข็งถึงขนาดว่ามันใช้คัตเตอร์ตัดไม่ได้นะครับมันแข็งแต่ว่าเวลาตัดเนี่ยมันก็จะมีความนิ่มอยู่นะครับไม่ได้แข็งเหมือนปูนนะครับ ไม่ได้แข็งแบบนั้น ผมได้ละนะครับตอนนี้ ต่อไปผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายที่ผมเตรียมไว้นี่แหละ เนี่ย ที่ผมบอกทุกคนไว้เนี่ยว่าผมจะเอามาขัดมาแต่งนะครับแต่งเสร็จผมก็จะพ่นสีเนาะ พอได้ทรงแล้วมันก็ จะ ได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับมันก็จะเข้ารูปนั่นแหละที่เราทำไว้อะนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้ช่องลมได้เห็นไหมฮะ กล้องมันก็จะยื่นออกมาอีกนิดนึงนะครับผมก็ยังมีระยะที่ปิดเปิดได้ นะครับก็จะประมาณนี้ผมก็จะใช้เป็น 3M กาว 3M ที่เขาแถมมาแหละ นะครับมาแปะ เห็นไหมครับจะสังเกตดูสังเกตเห็นว่า ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นปะนะก็คือเห็นไหมครับมันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าของตัวหมวกเนาะนะครับด้านในเนี้ยผมก็จะไม่ขัดเยอะผมก็จะแต่งให้มันแบบเรียบๆแค่นั้นเอง ตอนนี้มันยังเป็นผิวมันยังเป็น หยาบๆอยู่เพราะว่ามันโดน ไอตัว กระดาษกาวหรือว่ากาวหนังไก่ที่เราแปะไว้นะครับผมก็จะเก็บให้มันเรียบๆนิดนึงโดยใช้กระดาษทรายแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็ขัดให้มันเรียบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนผม ขัดเสร็จนะครับแล้วค่อยมาดูอีกทีไป ตอนนี้นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกระดาษทรายน้ำเนาะผมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะได้เนื้อ ประมาณนี้นะครับก็จะได้ผิว เรียบๆนะครับพร้อมทำการพ่นสีนะครับผมครับใครที่มีฝีมือด้านงานปั้นนะครับอาจจะทำสวยกว่าผมก็ได้เนาะ นะครับผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพ่นสีดำไปมันก็จะกลมกลืนนะ <laughs> นะครับผม นะครับก็ ขัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับขาติด กล้องเราเนี่ยครับผม แต่เดี๋ยวผมจะตากแดดไว้ให้มัน ร้อนๆสักหน่อยนึงแล้วผมก็จะมาพ่นสีนะครับผม นี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลย นะครับเห็นไหม กระดาษทรายน้ำเบอร์320นะครับผมขัดนะครับถ้าใครอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ เอาเบอร์ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับเป็น600 800แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะ ครับผม โอเคเดี๋ยวไว้ตอน พ่นสีเสร็จแล้วมาดูว่าประกบเข้ากับหมวกแล้วมันจะเป็น ลักษณะยังไงนะครับผมไป ตอนนี้ก็พอละนะครับผม การพ่นสีเดี๋ยวดูดิทุกคนดู สีสเปรย์นี่ก็โห อานุภาพร้ายแรงกันนะเนี่ยดูกัดกล่องโฟมนะครับ ฝากล่องโฟมละลายเฉยเลย อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าสูดดมเข้าไปจะเป็นยังไงนะครับ โอเค
นะครับมาถึงคลิปนี้ก็ไมค์ผมเอาอีกแล้วนะครับงอแงช็อตอีกแล้ว <laughs> นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะครับตอนนี้ก็คือเรา ทำการติดเข้าไปเรียบร้อยนะครับติดกาว 3M ไปแล้วนะครับทุกคน นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมใช้กาว 3M ที่แถมมากับ ตัวฐานที่ซื้อมานะครับผมถ้าใคร สะดวกก็ ซื้อใหม่ได้นะครับผมหาซื้อได้ตามเซเว่นหรือร้านวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้มีหมดนะครับผม นะครับเห็นไหมครับแน่นนะครับ แน่นมากนะครับผมเพราะว่าฐานมันใหญ่ขึ้นแล้วก็มันเข้ารูปแล้วมัน ตัวกาวเนี่ยมันสัมผัสกับผิวหมวกได้มากขึ้นมันก็ทำให้การยึดเกาะเนี่ยแน่นขึ้นนะครับผมก็ อย่างในคลิปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแน่นแน่นอนนะครับผม ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะเนาะ นะครับผมถ้าเป็น รถบิ๊กไบค์หรือว่ารถที่มีความเร็วสูงๆเนี่ยอย่างนั้นนะครับควรจะหาเชือกหรือว่าหาเป็น ไอสายที่รัดกล้องแล้วก็เอามามัดกับสายหมวกหรือว่าเอามัดกับ ตรงไหนก็ได้นะครับผมที่แบบว่า ถ้าเกิดว่ามันหลุดหรือมัน กาว 3M มันหลุดหรือว่ามันฐานกล้องมันหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ ยังมีสายมีเชือกนะครับทำให้เรา รู้ตัวก่อนที่มันจะหล่นหายนะครับผมเพราะว่าเห็นพี่ๆหลายๆคนที่เขา ขับบิ๊กไบค์แล้วกล้องหล่นหายเนี่ยมีเยอะเลยนะครับผม นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็เราก็จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับตอนท้ายคลิปนะฮะ ก็ EP นี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป ใน EP ต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็ ลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ